100 ปอนด์พยัคฆ์อรุณครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อม หลายวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
พัทยาครับ
อยู่ที่พัทยา มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีหลายคนครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
21ครับ
เราสูงเท่าไหร่
170
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ปล่อยๆประมาณ 57ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับรุ่งเรืองเล็ก เคยเจอกันยัง
ไม่ครับ
ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ใช่ครับ ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ได้มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
มาสู้ครับ
ก็คือไปเรื่อยๆก่อนเนาะแล้วก็ดูอาวุธเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
ยังเลยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลยและก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ใช่ครับ ยังไม่ได้ต่อยครับต่อยไว้ก่อนต่อยไว้ที่นี่ครับ
ที่ก่อนปิดโควิดเนี่ยนะ
ใช่ต่อยนานแล้วครับตั้งแต่ก่อนโควิดจะมาครับ
อ๋อคือหยุดไปทั้งหมดที่กี่เดือนเนี่ย
หลายเดือน
5-6 เดือนได้ไหม
น่าจะ ได้ครับน่าจะได้
ไฟต์สุดท้ายเลยที่เราต่อยไว้เป็นไงผลวันนั้น
ชนะครับ
ชนะมาตอนนั้นเวทเท่าไหร่
118ครับ
แล้ววันนี้
122
มีปัญหาเรื่องหนักไหมเมื่อกี้เข้าไปสอบแล้วเป็นไงวะ
ไม่มี ผ่านครับขาดอยู่ขีดหนึ่ง
อ๋อ คือมาพอดีเลย เราไฟต์นี้คุมมาประมาณกี่กิโล
2 โล 3 โล
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดเลยกี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
50 กว่าไฟต์ครับ
50 กว่าไฟต์เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากเชิญชวนนะครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับสู้เต็มที่ครับ
เต็มที่เนี่ย ไฟต์นี้คู่แรกด้วยถ่ายท้องทูเนาะครับขอบคุณมากน้องชาย
ครับ